สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับ กับการต่อนกเขาใหญ่ครับผมเช่นเก่าเช่นเดิม มื้อนี้พอมีเวลาครับบ่าวอีสานเหลืองานตะเวนแน่เนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาหาออกล่าครับ นี่ครับด้วยเจ้าแหลมปีเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้นี่ท้ายขนครับพี่น้อง โมโหว่าสิเล่นเต็มที่บ่นะครับ เจ้าแหลมปีท้ายขนครับมีขนบัวนะครับเต็มหน้า แต่ก็บ่หลายหรอกครับ มีแน่ อยู่เฮียนก็เห็นขันดีอยู่ครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะเอามาไล่กันเบิ่งนะครับโดนๆออกเทื่อพี่น้อง ช่วงนี้ เขาก็งามครับปีนี้ คือครับผม มีน้ำมีทาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เป็นแต่ได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะปีนี้ แต่อันนี้บ่แม่นเขาบ่าวอีสานเนาะ <laughs> เขาเพิ่นครับผมโก้ขนาดครับเนี่ย เอ้าบ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวอีสานไปหาหม่องไซก่อนครับมันอยู่ หมายมันอยู่ในหันครับมันต้องย่างไปอีกจักหน่อยครับ ไปพี่น้องเฮาบ่เว้าหลายดอกครับผม รอลุ้นรอติดตามเบิ่งนะครับเจ้าแหลมปีมื้อนี้ สิขันบ่นะครับ สิมีเชลยให้พี่น้องได้เบิ่งบ่นะครับ ติดตามครับผม ใส่นกบ่ทันได้ขันอยู่ครับพี่น้อง โอ้ เจ้าของนาเขาเจ้ามาตัดเขาครับ เอาใหญ่นี้นะครับผมเจ้าแหลมปีก็ดิ้นจนว่า โอ้แย่ๆครับ ไปใหญ่มองไหมครับผม เอานี่ครับพี่น้อง ใส่ไว้นี่เนาะ ฟอนสองครับจะอักสีขันบ่ขันนะครับผมดิ้นครับขวดครับ แต่ว่าไม้นี่บ่าวอีสานสิบ่ได้ตั้งกล้องเด้อครับผมแบตสิเบิดแล้วครับ เสียหลักครับหม่องแรก ใส่แล้วปุ๊บ ถ้าข้าวหนึ่งนกบ่ทันได้ขันอยู่ครับ เพิ่นว่าตัดหญ้าเนาะ โอ้ เอาลุ้นเบิ่งพี่น้อง ติดตามมันครับหม่องนี้ สิมีไผมาอีกบ่ ติดตามมันครับผมเราถ่ายเบิ่งเรื่อยๆเนาะบ่าวอีสานหาหม่องไปซุ่มครับ
โอ้พี่น้องนึกว่าแต่สิบ่คันครับเจ้าแรมปี เนี่ย ถ้าบักโดนครับ ว่าแต่ขันโยนขึ้นครับนี่อยู่อุ้มนี่ครับ นกป่ามือนั้นบ่าวอีสานเห็นขี่กายเห็นมันบินเขานี่สองโตครับ เหมือนยามเฮามาต่อสะแถบ่เห็นครับ นกน้อยครับพี่น้องบ้านบ่าวอีสาน นกน้อยอีหลี ปีนี้ เจ้าแรมปีบ่ค่อยคันครับ นกป่าก็บ่หลายเนาะ เอ้าลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง ก็สิค่ำพุ่นละเผื่อมันมาครับ เผื่อมีหมานครับ พอแล้วครับเจ้าแรมปีขันโยนอีกแล้วครับ นกป่าอยู่พูนครับยับมาพีแล้วครับนี่ เสียงขันอยู่ครับว่างั้น เจ้าแรมปีได้ยินก็บ่รอช้าครับ สิมาวะ ขันลูก นกป่ากุกหนึ่งครับเสียงดีอยู่ครับ ได้ยินไกลๆเนาะ นี่ครับอยู่นี่แหละครับห้วยซานี่แหละ ห่างกันประมาณ300 เมตรครับ สิมาวะ นกป่าก็บ่ห่าวครับ เบิ่งจากลักษณะ นะครับคันแล้วครับ คันลูกคันแรมปี แรมปีโยนอยู่ครับ มันล้มแน่ครับล้มมันมาทางบ่าวอีสานเนาะ นกป่าอาจจะบ่ค่อยได้ยินครับ ขันโยนเสยครับบ่มาครับ โอ้เสียงม่วนอยู่ บ่รู้ว่ามันคู่เดียวกันที่บ่าวอีสานเห็นมันบินเข้าหนีบ่นะครับ มันคือไปไกล เอ้าลุ้นเบิ่งพี่น้อง ขันนกต่อขันก็ถือว่ามีความหวังครับนี่มาแล้วมาแล้วแม่นบ่นี่ โอ้ยบ่แม่น นกเขาแดง ครับ ตีตะไลแล้วพี่น้อง มาบ่ โอ้มันไปหาตัวอยู่พุ่นครับ มีตัวหนึ่งขันอยู่ด้านหลังนะ โอ้ เรียกต้องบักโดนครับบ่มาเลยครับ เทิงขันโยนเทิงขันเรียกครับ ตีตะไลยางโกครับแต่บ่มาครับพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ เอาละ เอาละครับแรมปีเรียก นกปลาท่านป่าครับ เอาละครับ โอ้ เสียงเจ้าแรมปีเลย เอาแล้วพี่น้อง นี่ เอา มีอีกมีอีกพี่น้อง เอาสีเขาวะ สองตัวพี่น้องตัวหนึ่งเสียงน้อยครับ อยู่ทั้งหัวนี่ครับ เอาละ ท่านได้ร่วมครับอยู่ต้นยูคาครับตอนนี้ อยู่ต้นนี้ครับนี่กลางๆนี่ ต้นนี้พุ่มมันหนาแน่ครับบ่รู้ว่ามันสิเข้าบ่นะครับ เอิ้นเอาจนได้ครับพี่น้อง เรียกลูกเรียก แรมปีเฮ็ดอยู่ครับเฮ็ดงานอยู่ครับมื้อนี้ ตัวหนึ่งอยู่เทิงหัวนี่ครับ มันตีตะไลไปเอื้อนกันครับบ่หัน บ่เข้าครับบ่เต้นเลยพี่น้องนกป่า ปะทะคารมกันอยู่ครับ นกป่าเรียกหลากๆครับ เสียงกลางไปใหญ่แล้วครับผม ตัวหนึ่งเสียงหวานจับใจเลยครับตัวหนึ่งเทิงหัวนี่ครับ ลุ้นเบิ่งพี่น้องแล้วบ่าวอีสานถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับ เดี๋ยวคลิปสิยาวเกินไปครับผม โอ้ยพี่น้องนกกดมา ร่วมต้นแล้วครับ หนีหนีหนี โอ้นกกำลังเถียงกันอยู่ดีๆครับ บินมารวมต้นกับเจ้าแรมปี โอ้ยเนาะ นกป่าก็ บ่ปากครับ เถียงกันคราวหนึ่ง เอ้า เดี๋ยวมันบ่เฮ็ดหยังครับ ไปแล้วโอ้ยหนีหนีอดสวาเนี่ย นกป่าก็อยู่หม้องเก่าครับตอนนี้ โอ้ นกป่าเลยสิหนีบัดนี้พี่น้อง หนีอีหลีว่าแล้วว่าโอ้ยบินมาแล้วครับนี่ จับแต่หัวนี่ครับ โอ้ จับอยู่แต่หัวครับ โอ้ยบ่น่าจะมานนะครับมื้อนี้ เสียดายครับพี่น้อง นกกำลังเถียงกันดีๆไหม อยู่นี่ครับ เอาเจ้าแหลมปีเรียกครับ แหลมปีเรียกเสยพี่น้อง นกป่าบ่เอาครับ เรียกเรียกลูกเรียกเรียก เอาลุ้นเบิ่งพี่น้อง เรื่อยๆครับ โอ้บ่คือหรอกพี่น้อง นอนหลับเสย นี่ครับมันยังอยู่นี่อยู่นี่ โอ้หนีหนีหนี ไปละ กระจอกแท้ อู้เศร้าๆพี่น้องเดี๋ยวนกลงกันครับผมนกกดกระหลาย บินมาจับต้นนี้เนาะพี่น้องเนาะเถียงข้าวเดียวครับหนังเบิง นกกดบัดมาครับ นกป่าบ่ใจพี่น้อง จะแห้วครับมือ แรมปีของเฮา แต่ว่าก็ทำดีอยู่ครับเล่นดีอยู่ แห่งเสียหลักหม่องแรกเนาะเลยขันสาเนี่ยจักหน่อยครับ ตื่นเคียงตัดหญ้าเขา เอ้าเดี๋ยวบ่าวอีสานเก็บก่อนครับผม ไว้ไปจักหม่องมันสิคือบ่ หรือจังใดก็ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม พี่น้องครับผม นำจนคำก็คือเก่าครับ โมหมานครับค้อนสามก็ เดี๋ยวแหลมปีบ่ขันครับ มันนั่นเขาตัดหญ้าครับหัวตะเสาครับ มองนั่นแหละบ่าวอีสานนึกว่าเขาเจ้าสิเมียบ้านนะ ได้มาแล้วก็เลยใส่เบิ่ง มองนี่เจ้าท้องดำเคยได้ครับที่บ่าวอีสานมากับเซียนพอด มากับหลานครับ ช่วงแรง เอ้า ถือว่า พอได้ลุ้นซื่อเนาะพี่น้องเนาะนกปลาบ่ใจครับนกปลาบ่เอา เขามาก็ มาเถียงข้าวเดียวนึงครับ ปล่อยเจ้าแหลมปีเอื่นอยู่ตัวเดียว นกกดบินเขาก็ บินออกครับบินออกก็มานอนเล่นบ่สู่บ่หยังเนาะพี่น้อง นก นึกว่ามันสิหาวครับน้ำทง เราต้องไปหม่องไม้ครับผมน้ำโน้นน้ำโขกเบิ่งนกหลายๆกว่านี้ครับ เผื่อมีโตสูเนาะ นี่แหละครับ ถือว่าได้ รับชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ช่วง เขาเขียวๆครับกำลังเขากำลังสิ มีท้องครับผม จักหน่อยก็เขาเหลืองครับใกล้เขาฤดูกาลแล้วครับ คงสิต่อมวนอยู่ครับ แต่ว่านกบ่ค่อยหลายครับปีนี้ คือแม่นมันบ่คึกกับบ่จักครับผม เดี๋ยวกันฮอดยามมันคึกก็น่าจะมีมาเองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยังใดก็เอาไว้ถ้า ติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ บ่าวอีสานก็สิขอตัวลาเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะค่ำแล้วครับพาเจ้าแหลมปีกลับครับ3ค้อนมือนี่ ขันค้อนเดียวก็มีนกเขาอยู่ครับ ยังบ่ประสบความสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องครับบ่าวอีสานก็อยากได้ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่แหละแห่งมันบ่หมานครับผมมื้อนี้ อาศัยความหมานครับการต่อนก จังใดก็ขอบบุญขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับเนาะที่เขามารับชมครับจนว่าจบคลิปนี้ครับสุดท้ายนี่ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านนะครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ